หนุ่มแย่งสาวคนเดียวกัน เคลียร์ไม่ลงตัว นัดกันมาเจอกะจะเคลียร์ที่ขนำสุดท้ายพลั้งมือฆ่าแล้วไม่แจ้งครับ ร่วมกับเพื่อนในทีมขุดหลุมฝังอำพรางครับ โอ้โห อุกฉกรรจ์นะฮะ เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเด็กที่ทำเนี่ยวัยแค่ 15-16 นะครับ มาติดตามเรื่องนี้กันนะครับ นี่คือขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับ เข้าไป ช่วยในการขุดนำร่างของผู้เสียชีวิต ซึ่งอยู่ในสภาพของร่างกายที่ห่อด้วยผ้าใบสีเขียวครับ ถูกฝังดินไว้ในบ่อดินร้างครับ บริเวณบ้านลำประริมถนนสายทุ่งสงจันดีที่หมู่ 4 ตำบลนาหลวงเสนนะครับอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เมื่อช่วงเที่ยงวันที่ 19 ที่ผ่านมาครับ แล้วคาดว่าผู้ตายหรือผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะถูกฆ่ามาจากที่อื่น แล้วนำมาฝังอำพรางไว้ที่นี่นะครับ น่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณ 2 สัปดาห์ด้วยกัน ล่าสุดทางตำรวจชุดสืบสวนนะครับสภ.ทุ่งสงก็คลี่คลายคดี หลังจากที่ทางด้านคุณพ่อกับคุณแม่ผู้เสียชีวิตครับ ก็คือคุณบัญชาและคุณกาญจนานะครับ มาดูร่างของวัยรุ่นนิรนามดังกล่าวครับที่โรงพยาบาลทุ่งสงและยืนยันว่าร่างดังกล่าวคือร่างของลูกชายตนเองวัยแค่ 16 ปีครับ ชื่อว่านายกิตตินันนะครับ เพราะว่าจำทั้งเสื้อยืดสีดำของลูกชาย ลักษณะฟันหน้าของลูกชาย เบื้องต้นก็ทำการตรวจสอบ DNA เพื่อทำการยืนยันศพต่อไปนะครับพอหลังจากตำรวจรู้แล้วล่ะครับว่าเบาะแสว่าคือใครก็ตามสืบต่อครับว่า แล้วน้องเนี่ยไปมีเรื่องมีราวกับใครหรือไม่ ปรากฏว่าสืบทราบครับว่ามีแก๊งวัยรุ่น 4 รายครับนามสมมุตินะฮะเพราะว่าอายุแต่ละคนนี่คือ
ค่ะ
17 14 2 คนและอีก 15 อีก 1 คนนะครับชื่อ A ชื่อ B ชื่อดำชื่อแดงก็แล้วกันนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนในตำบลนาหลวงเสนนะครับ พร้อมกับยึดรถกระบะมาสด้า1คันครับ ที่ใช้ในการนำร่างของน้องกิตตินันไปฝังฮะจากการสอบถามนะครับก็ทราบมานะครับว่าตัวน้องกิตตินันเนี่ย ไปชอบพอเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อน้องเขียวฮะวัย 14 ปี
ค่ะ
ก็คือชอบกันแหละ แต่ปรากฏว่าดันไปชอบคนเดียวกันกับ A คือ A มันก็ชอบด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทับทางกันหรือเปล่า ปรากฏก็เลยนัดเคลียร์กันเรื่องรักสามเศร้าที่ขนำแห่งหนึ่งในสวนยางนะครับ ในตำบลนาหลวงเสนครับ ปรากฏว่าตกลงกันไม่ได้ เริ่มมีปากมีเสียงกัน และสุดท้ายเนี่ยนายเอเข้ามาชกต่อย แต่ปรากฏว่ากิตตินันเนี่ยเหนือกว่า ปรากฏก็เลยมีเพื่อนช่วยกันรุมจับเอาไว้ แล้วปรากฏว่ามีหนึ่งคนฮะใช้แขนเนี่ยรัดคอกิตตินันจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ จากนั้นทั้ง 4 รายก็ช่วยกันอำพรางศพครับ ไปลองฟังเสียงตำรวจครับ
คืออย่างนี้ครับคือก่อเหตุ เสร็จเนี่ยน้องเขาเนี่ย เห็นว่ามีรถเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้ามาเขาก็เลยน่าจะกลัว ก็เลยเอาศพเนี่ยพักไว้ที่นี่พักไว้ที่ลำห้วยตรงนี้ครับ แล้วก็แยกย้ายกันกลับ แล้วก็นัดอีกวันหนึ่งแล้วก็พอมาถึงปุ๊บก็นำผ้าเต็นท์ ในสวนยางพาราเนี่ยก็มาช่วยกันห่อศพแล้วก็ยกศพขึ้นท้ายรถกระบะแล้วก็พาไปฝังที่บ่อดิน
คือมันน่าตกใจมากฮะคุณผู้ชมครับ วัยเยาวชนนะฮะ14 2 ราย 15 1 ราย 17 1 ราย
ค่ะ
โอ้โห ก่อเหตุแบบนี้ขึ้นทั้งฆ่าคนตายแล้วก็ปิดบังอำพรางศพนะครับเบื้องต้นก็ต้องมีการแจ้งคดีความแล้วก็ฝากขังที่ศาลเยาวชนแล้วก็ครอบครัวต่อไปครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ